สวัสดีครับผมกับ Paisarn Technic วันนี้ก็จะมารีวิวจอแอนดรอยตรงรุ่นครับกับรถ TOYOTA นะครับวีโก้ปี09นะครับวีโก้แคปนะครับแคปเปิดได้ครับจากหน้ากากเดิมสีน้ำตาลจะเปลี่ยนมาเป็นสีดำเงาสวยๆแบบนี้ครับปุ่มปรับตำแหน่งต่างๆก็อยู่ในตำแหน่งเดิมครับไฟฉุกเฉินนะครับตำแหน่งเดิมนะครับแล้วก็ปุ่มปรับอากาศตำแหน่งเดิมครับวันนี้ลูกค้าเลือกเป็นจอขนาด 9 นิ้วครับแรม2ครับรอม 328 คอตัวนี้รองรับกล้องรอบคันครับมีไมค์บลูทูธสำหรับพูดโทรศัพท์นะครับ ช่องเล่น USB ครับสามารถใช้ในตำแหน่งนี้ได้นะครับรวมถึงครับอีกตำแหน่งหนึ่งครับไว้ในเกะนะครับแล้วก็นะครับมีอุปกรณ์เสริมต่างๆมีเสา 4G เสา GPS ครบเลยนะครับ ตัวนี้ครับสามารถนะครับที่จะเล่นนะครับแอปต่างๆได้ครับไม่ว่าจะเป็น YouTube ครับ Google Map แผนที่นำทางครบเลยนะครับมีความคมชัดของภาพสูงครับเป็นจอกระจก IPS นะครับภาพชัดมากๆเลยนะครับ ครับ YouTube นะครับแจ๋วเลยนะครับแล้วก็ยังสามารถที่จะเล่น Google Map นะครับหรือว่าแผนที่นำทางต่างๆได้ครบครับแล้วก็ USB ครับสามารถที่จะเล่นนะครับEQ ปรับแต่งเสียงครับถึง 48 แบนด์แล้วก็มีชุดนะครับสำหรับปรับ sub box หรือว่าความถี่ของ sub ได้รวมถึงระบบเสียง DSP ครบเลยครับกับตัวนี้ครับท่านที่ใช้รถวีโก้ปี09รถแคปเปิดได้อยากจะเปลี่ยนเป็นจอแอนดรอยตรงรุ่นครับสามารถทักทายมาคุยกับพี่หัวได้ทุกวันครับที่ร้านไพศาลเทคนิคหนองแคสระบุรียินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ